พบกับรายการพระคำยามเช้าที่หนุนใจและให้กำลังใจด้วยถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า ขอสันติสุขจากพระเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้รับใช้พระวจนะของพระองค์วันนี้อยากจะนำพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมปฐมกาลนะครับบทที่ยี่สิบหกข้อสิบสองถึงข้อที่ยี่สิบห้าจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เป็นเรื่องราวจากชีวิตของอิสอัคผู้ซึ่งพระเจ้าได้ทรงอวยพรในชีวิตของท่านอย่างมากมายนะครับอิสอัคคือบุตรแห่งคำสัญญาที่พระเจ้าทรงมอบให้กับอับราฮัมบิดาแห่งความเชื่อนะครับ เมื่ออิสอัคเดิน ตามองค์พระผู้เป็นเจ้าตามแบบอย่างที่คุณพ่อได้กระทำพระเจ้าได้อวยพรในชีวิตของท่านอย่างมากมายจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เราพบว่าพระเจ้าได้อวยพรเหนือชีวิตของอิสอัค แล้วก็อาชีพที่ท่านประกอบอยู่นั้นถึงร้อยเท่านะครับซึ่งเป็นการอวยพรที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเราก็คิดว่าการอวยพรของพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่ดีน่าจะชื่นชมยินดีแล้วก็ไม่น่าจะมีสิ่งใดที่ติดตามมา แต่จากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เราพบว่าเมื่อพระเจ้าอวยพรเหนือชีวิตของอิสอัคร้อยเท่า เมื่อคนเห็นถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพรนะครับเราจะพบว่าก็มีคนที่ มีปัญหากับพระพรของผู้ที่พระเจ้าอวยพรเหมือนกันเหมือนอิสอัคตอนนี้พระเจ้าอวยพรอิสอัคคนที่เห็นพระพรของพระเจ้าผ่านทางชีวิตอิสอัคก็เห็นว่ามันเป็นปัญหาสำหรับตัวเขาด้วยนะครับ เอลิเมเลกก็เลยมาขอร้องอิสอัคบอกว่าขอให้ท่านอพยพออกจากเมืองของเราไปเถิดนะครับอิสอัคไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงนะครับท่านก็เดินทางออกจากเมืองไปด้วยความยินดีนะครับเมื่อท่านเดินออกจากเมืองไปด้วยความยินดีสิ่งที่ต้องกินต้องใช้สำหรับสัตว์เลี้ยงก็คือน้ำนะครับท่านก็ให้คนใช้ของท่านขุดบ่อซึ่งสมัยก่อนคุณพ่อของท่านได้ขุดไว้ แล้วก็ถูกถมไปนะครับแล้วก็ขุดใหม่เมื่อขุดจนได้น้ำแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนในท้องถิ่นก็ยังมาแย่งชิงบ่อน้ำนั้น แทนที่ท่านจะต่อสู้เพื่อปกป้องบ่อน้ำท่านก็บอกว่าถ้าพวกท่านจำเป็นที่จะต้องใช้บ่อน้ำนี้ก็อยากได้ก็เอาไปแล้วท่านก็ไปขุดอีกบ่อหนึ่งนะครับเมื่อไปขุดอีกบ่อหนึ่งเมื่อได้น้ำสิ่งที่เกิดขึ้นก็เหมือนเดิมก็คือยังมีการต่อสู้มีการแย่งชิงท่านก็ไม่ได้ไม่ได้ป้องป้องกันหรือปกป้อง สิ่งที่ ทำมาด้วยแรงกายแรงใจของท่านท่านก็มอบบ่อนี้ให้กับคนในท้องถิ่นนั้นต่อไปอีกหนึ่งบ่อแล้วก็ขุดบ่อที่สามขอบคุณพระเจ้าในบ่อที่สามไม่มีใครมาแย่งชิงแล้วนะครับไม่มีใครมาแย่งชิงแล้วนี่คือสิ่งที่เป็นบทเรียนสำหรับสั้นๆสำหรับเช้าวันนี้ก็คือว่าเมื่อพระเจ้าอวยพรจงขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพร แล้วเมื่อผู้อื่น อยากได้สิ่งที่พระเจ้าอวยพรผ่านทางมือของเราผ่านทางชีวิตของเรา ก็จงมอบสิ่งดีที่พระเจ้าอวยพรให้กับเราให้กับคนเหล่านั้นนะครับอาจจะเป็นหนึ่งครั้งอยากได้ก็ให้ไปอีกหนึ่งครั้งอยากได้ก็ให้ไปตามคำสอนที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสสอนว่าเมื่อมีคนมาขอเสื้อจากท่านหนึ่งตัวจงให้เขาสองตัวนะครับนั่นก็เป็นบทเรียนที่ ไม่ได้สร้างศัตรูเพิ่มขึ้นแต่จะสร้างเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นเมื่ออิสอัคตั้งใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้าและดำเนินชีวิตติดตามองค์ผู้เป็นเจ้าและรับการอวยพรจากพระเจ้าจากชีวิตของท่านอย่างนี้ท่านก็วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะต้องมีสิ่งดีเกิดขึ้นท่ามกลางชีวิตของท่านในการติดตามพระเจ้าอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพี่น้องที่รักทั้งหลายนั่นคือข้อสัญญาที่พระเจ้าได้บอกไว้กับคนของพระองค์ในทุกยุคทุกสมัยว่าให้เชื่อวางใจในพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะทรงนำเหนือชีวิตแม้ว่าบางช่วงชีวิตที่มีทั้งพระพรและมีทั้งปัญหานั้น ถ้าเราวางใจในพระเจ้ามองที่พระเจ้าไม่ได้มองที่ปัญหาแล้วก็ไม่เอาปัญหานั้นมาเพื่อจะบั่นทอนความเชื่อและความตั้งใจในการที่เราจะติดตามพระเจ้าพระเจ้าจะทรงอยู่ด้วยและพระเจ้าจะทรงอวยพระพรในทุกอย่างที่เรากระทำอย่างแน่นอนตลอดวันนี้นะครับก็ขอพระเจ้าได้อวยพรพี่น้องทุกท่านปกป้องคุ้มครองอารักขาทุกท่านได้รับความปลอดภัยที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
เรามาร้องเพลงถวายเสียงเพลงด้วยความชื่นบาน ถวายสาธุการแด่พระเจ้าผู้เป็นนิรันดร์แด่พระองค์ผู้ทรงเปลี่ยนวันที่ทุกข์ใจกลายเป็นยินดี แด่พระองค์ผู้ทรงเป็นความช่วยเหลือในวันที่ยากลำบาก เราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงฤทธา ไม่อาจหาผู้ใดจะมาเทียบเคียงพระองค์เราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงกำหนดทุกอย่างในพระองค์เราจึงมีความหวังไม่มีความทุกข์เพราะเราไว้ใจ ในพระองค์ เรา มาร้องเพลงถวายเสียงเพลงด้วยความชื่นบาน ถวายสาธุการแด่พระเจ้าผู้เป็นนิรันดร์แด่พระองค์ผู้ทรงเปลี่ยนวันที่ทุกข์ใจกลายเป็นยินดี แด่พระองค์ ผู้ทรงเป็นความช่วยเหลือในวันที่ยากลำบาก เราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงฤทธา ไม่อาจหาผู้ใดจะมาเทียบเคียงพระองค์เราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงกำหนดทุกอย่างในพระองค์เราจึงมีความหวังไม่มีความทุกข์เพราะเราไว้ ใจ ในพระองค์ และพระองค์ ผู้ทรงเปลี่ยนวันที่ทุกข์ใจกลายเป็นยินดี แด่พระองค์ผู้ทรงเป็นความช่วยเหลือในวันที่ยากลำบาก ฮาเล ลูยา ฮา เล ลูยา นมัสการ นมัสการพระองค์ เราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงฤทธา ไม่อาจหาผู้ใดจะมาเทียบเคียงพระองค์เราจึงมาร้องฮาเลลูยา แด่พระเจ้าผู้ทรงกำหนดทุกอย่างในพระองค์เราจึงมีความหวังไม่มีความทุกข์เพราะเราไว้ใจ ในพระองค์